ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนสมองสมบัติครับ วันนี้ก็ ถ้า พ่อแม่เอ่ยน้องผู้ใหญ่ได้งวดไปเลี้ยงหางวดไปเลี้ยงครับวันนี้ก็พามาเบิ่งเอาอยู่ที่ งัวหอยบีครับ บ้านน้อยกุ้ม ตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้เบิ่งกันอยู่ตรงไร่ตรงนา มื้อนี้มีหลายโคมเลยพี่น้องเด้อหลายโคมเลยคู่เลยโตแดงจึงครึงเต็มไม่น่าเลยครับพี่น้องอยากเลี้ยงเลี้ยงงัวไปเลี้ยงเด้อครับหลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว มีหม่องเลี้ยงครับอ่ะมาเบิ่งเอาครับ <coughs> มาเบิ่งอยู่หน้าของหรือมักเด้าครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไปให้เด้อพี่น้องเด้อนี่ พอไปพอกับหอยวีนะครับเนาะนี่ครับสวัสดีครับ
ผมครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อครับพี่นั่นโดนครับผมวันนี้ก็เขาแล้วแล้วก็มาเอาไปเลี้ยงนะครับงัวกับจอยเนี่ยเล็กหน่อย หมดไหนผู้ใดมีหญ้าหลายๆก็มาเอาไปใส่ครับเอาเลยครับเอาคุ้มแรกเลยก็ได้
อืม ใส่คมไหนครับผมเนี่ย
เอาลูกแม่นี่ก่อน
เอามาเบิ่งแม่ใหญ่นี่บ่
เอาเอาลูกแม่ก่อนนี่มันลูกผู้
ไป ไปเบิ่งผุนเนาะครับเนาะ
เอาลูกแม่ก่อน
ครับสิพาเลยเบิ่งราคาพร้อมๆกันครับ ครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันเบอร์แรก เบอร์ตบิดเบอร์ที่หนึ่งเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ ลูกได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ลูกเดือนนึงพอดีนี่แหละครับ
ลูกเพิ่งได้เดือนหนึ่ง ลำตัวแม่นี่ใหญ่หนาสูงนะครับเด้อ ขอบตาขอบหูดำติดเครื่องเต็ม นี่ครับโค่นหางใหญ่อวบ
ไปแม่ลูกไปเอา
ครับกำลังสิเล่มอ่าลูกเขานะครับเนาะ เขากำลังสิปงพี่น้องขันอยากได้ชุดนี้ก็เอาไว้กินลูกเขาก็ อย่าลืมครับเบอร์ขึ้นมาให้นะครับเนาะ เดี๋ยวหอยวิกำลังไล่ลูกมาอยู่เนาะครับเนาะ
ไปหาแม่ไป <laughs> เดี๋ยวกำลังไปหาแม่
ส่วนแม่นี่สูง
กำลังดื้อ
สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าได้บ่
ได้ครับผมสี่ได้หาถึงร้อยห้าสิบได้ครับ
อ่าได้เนาะสิบห้าบวก ขอบตาขอบหูดำนี่ลูกกำลังดื้อด้วยครับเด้อลูกเพศเมียลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกแรกครับผม
ลูกแรก
เขายาวยังเล็กน้อยแต่ว่าสมบูรณ์ดีอยู่
ครับวันนี้ ลูกพ่อได้แล้วครับเนี่ย
ลูกคุณตั้นครับผม
อ๋อลูกสาวของฮดตันนี่ครับเด้อ นี่ราคาเปิดหลายไปเลยครับ
เปิดไปสี่หมื่นหนึ่งพันบาทครับผม
สี่หมื่นหนึ่งพันเอา สี่หมื่นหนึ่งพันเลยครับเด้อ พี่น้องจะได้ก็โทรมา ซื้องวดจากเข้านี่การรับประกันแบบใดนะครับ
รับประกันสากลทั่วไปครับผม
ระยะรับประกันจากเดือนเนาะครับ
หนึ่งเดือนครับผม
หนึ่งเดือนการส่งส่งหลายไปเลยครับ
ส่งฟรีทั่วอีสานครับผม
อ่าครับพี่น้องส่งฟรี โอ้ออกลูกใหม่ๆบ่จอยเนาะ
บ่จอยครับบ่จอยกินกินเก่งครับ
แม่ แม่อ้วนดีขนาดเลยครับเนี่ย ตันดีอ้วนดีเนื้อหนังดีครับแม่นี่ให้ลูกโอเคแดงจึงครึ่ง นี่ครับเด้อนี่คือเบอร์ที่หนึ่งครับราคานี่ ต่อรองได้ครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ ไปเบิ้งเบอร์ต่อไปครับ ครับเบอร์ที่สองแดงจึงครึ่งพี่น้องเป็นชุดแม่ลูกลูกผู้
ลูกผูนะครับลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
ลูกไส้ เค เอฟ สามหนึ่ง โอ้แม่โตบักใหญ่ในตัวนี้เนาะ
ครับ
สูงหลายไปเลยเนาะครับแม่นี่
แม่อ้างลึกดีครับผม ลูกไส้กับนอกตั้งโจโก้
แม่สูง
แม่ก็สูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกครับ
สูงร้อยสิบเจ็ดบวก
ครับผม
โอ้ใหญ่สูงแดงจึงครึ่งจักเดือนแล้วครับลูกไส้นี่
ลูกไส้ก็ประมาณเดือนน้อยๆครับผม
อ๋อหน่อยๆตัวลูกเคฟดิ
ลูกเคเอฟสามหนึ่งครับผม
โอ้ น้องตั้งโจโก้ตัวนี้งัวหน่อยเนี่ย นี่ครับเบอร์ที่สองนะครับเด้อ ลูกตัวใดเพิ่นเนาะครับนี่ตัวแรกเลยป่ะ
น่าจะเป็นลูกตัวที่สองครับผม
โอ้ลูกตัวที่สองราคาครับ
ราคาก็สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
อ่าสี่หมื่นเจ็ดพัน พี่น้องขันอยากได้โทรมาได้ครับเด้ออันเรื่องบอกเบอร์โทรพี่น้องครับเบอร์ใดครับ
เบอร์โทรก็ติดต่อได้กับศูนย์แปดสามแปดสามศูนย์แปดศูนย์สี่หกครับ
เบอร์เดียวป่ะครับ
อีกเบอร์หนึ่งกับศูนย์หกสี่หกห้าเก้าสองสี่แปดหกครับ
อืม
เบอร์ที่สองกับแอดไลน์ได้นำนะครับผม
เบอร์ที่สองนี่แอดไลน์พร้อม
ครับผมเฟซบุ๊กกับวินัยมาละครบครับผม
ช่องทางการติดต่อเนาะ
ครับผม
ทาง Facebook กะทางข้อความกะวินัยมาละคบเอามาตัวใดโทรมาในราคาใดก็ครับเนี่ย
ครับผม สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ
สี่หมื่นเจ็ดพัน พี่น้องสี่หมื่นเจ็ดพันเด้อครับลูกเคฟงามๆนี่ครับเบื้องน้ำใต้น้ำล่างครับโอ้สวยๆแม่ใหญ่ลูกหัวใจเดือนกวนๆบ่
ครับลูกไส้ลูกผูครับผม แม่บักใหญ่ครับ ครับผมได้เดือนว่าท่านถึงสิบมื้อหรอครับ
นี่ครับเอาเบิ้ง คอแข้งขาด้วยพี่น้องเด้อนี่ เบิ้งคอเบิ้งเล็บเบิ้งแข้งเบิ้งขาว่าสิเป็นแม่ลูกดีหมดน้ำใต้น้ำล่าง นี่ครับเบิ้งไปพร้อมกันเนี่ยพี่น้องช่วงก้นช่วงดาก
ลูกไส้พอเป็นพ่อพันธุ์เลยครับ
ช่วงท้าย นี่เอาอนาคตพอพันเอาลูกเพิ่นเนาะ
ครบตัวน้ำบ้านพอได้อยี่ดอก
โอ้บ่จอยเลยเนาะแม่เนาะ
ครับแม่เขากินเก่งครับ
ออกลูกแม่บ่จอยเลยนี่คือเบอร์ที่สองเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง เบอร์ที่สาม นี่โอ้เป็นชุดแม่ลูกคือกัน ลูกแม่บ่ครับบัดเนี่ย
ลูกแม่ครับผม
ไม่ <laughs> แขนโจ้โก้หัวโล้นตัวนี้แม่ ลูกโล้นบ่ครับ
ลูกโลนครับผมโลนธรรมชาติ้กันครับ
โอ ลูกกับหัวโล้นคือกัน แม่สูงหลายปานใดหน่อยเนาะ
แม่ก็สิสูงร้อยเบียดเบียดร้อยสี่สิบแล้วครับ
อืมอยู่วางนี่เนาะเบียดเบียดร้อยสี่
ครับ
ลูกได้จักเดือนแล้ว
ลูกประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนนะครับ
ลูกตัวใดเพิ่นครับเนี่ย
ลูกลูกตัวแรกครับผม
โอ้ตัวแรกเลยเนาะ
เป็นลูกสาวช็อกโกแลตครับผม
แดงงามงามพี่น้องตัวนี้เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ โลนหลุนทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับเด้อราคาเด้ครับ
แม่มันกระทับไปแล้วนะครับแต่ว่ายังบ่ตรวจท้องครับได้เดือนกว่าแล้ว
โอ้แม่ แม่ทับนี่ยังไงครับ
แม่แม่ทับไหนเป็นช็อกโกแลตคือกันครับผมเพราะว่าลูกสาวช็อกโกแลตครับ
อืม ตัวนี้ก็ลูกสาวช็อกโกแลต
ครับผมเดี๋ยวผมไปอีกทีนึงครับผม
อ่าใบมีเนาะ
ครับผมอีกใบไม่หลอดครบครับผม
บัดนี้ เบอร์สามครับราคาเปิดซ้ำใด
สี่หมื่นห้าพันบาทครับผม
สี่หมื่นห้าพันเด้อพี่น้องเด้ออยากได้อู้งาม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 ครับมาเบิ่งไก่ให้งาม พี่น้องมาเบิ่งหน้าของเล็กก็ได้เนาะ
ครับผมได้ครับผม
หรือเห็นในจอ YouTube แล้วก็มักแล้วก็โทรสั่งซื้อเลยครับเนี่ยส่งฟรีเด้อครับ
ส่งพี่สบายอีสานครับ
ทั่วภาคอีสาน ภาคเหนือภาคใต้ก็ส่งนะครับเด้อ อ่าคุยมาตกลงกันเอา แค่ราคารถซอยกันเนาะ
ครับผม
อืม โอ้โหถ่ายงามเลยลูกสาวเพิ่นเนาะ ท่ามกลางบรรยากาศครึมๆนะครับเนาะ ลมหนาวครับนี่ อยู่เบิ่งกันอยู่ตรงไหนตรงหน้าเด้พี่น้องนี่คือเบอร์ที่สามนะครับเนาะ
เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์เลยครับหากินเอง
เออหากินเอง
<laughs>
มือต่อมาพี่น้องเป็นเบอร์ที่สี่ ลูกแม่แม่ลูกลูกแม่ แม่นี่โอ้ลูกใหญ่อยู่ดินี่
อาศัยสีดีครับครับ
สีนี่ ซ้ำกันเลย ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับผมแม่ท้องว่างนะครับ
แม่ท้องว่างลูกตัวใดเพิ่นครับนี่
ลูกแรกครับผม
ว่าลูกแรกลูกพ่อใดเนาะครับนี่
ลูกเป็นลูกของสติงเล่ครับผม
ลูกสาวสติงเล่อายุจักเดือนครับ
ประมาณเจ็ดถึงแปดเดือนนะครับผม
เจ็ดถึงแปดเดือนสูงกว่าร้อยยี่สิบห้าบวกแล้วลูกเนาะ
ครับผม
ข้อแข้งขาเล็บ ดีครับท้ายก็ถือว่าหนา แม่สูงส่ำไหนครับ
แม่ก็ชีวิตเบียนร้อยสี่สิบแล้วครับ
แม่เบียดร้อยสี่สิบอ่ะเบอร์นี่เปิดราคาหลายปานใดครับนี่
วันที่สามหมื่นสองพันบาทครับผม
สามหมื่นสองพันพี่น้องต่อรองได้ครับ
สีดีครับผมแต่ว่าอยากจอยเยอะหน่อย
ส่งให้ฟรี แม่นี่กาสิ กำลังสิเริ่มมีเนื้อไม่หนังขึ้นเนาะ
ครับผมกำลังอ้วนนะครับกำลังมีหยา
หลังจาก ขังคอกไว้ดนเติบ
ครับ
เกี่ยวเขาแล้วนี่ครับเนี่ยเลี้ยงน้ำทงน้ำทา พี่น้องอย่าเอาไปเลี้ยงครับเอาหากำไรครับแม่นี่ อย่างว่าจอยนี่ละอ้วนขึ้นมามีกำไรโดดเนาะ ราคานี่ต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ครับผม
นี่เอาพี่น้องแต่ว่าลูกงามๆเด้ เบิ่งมุมนี่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ
อยากจอยเยอะหน่อยครับขังคอกไว้หลายเดือนครับ
โอ้ลูกลำตัวเงาตัวนี้แม่ ลูกลำตัวเงาท้ายดีท้ายหนาครับคนหางไงดีลูกอะ เบิ่งคอเบิ่งเล็บ อืมสักดีด้วยแม่นี่เนาะ สีนี่มางามๆเลยครับสีมาดีๆเลย
เชื่องดีครับ กินหญ้าก็เก่งอยู่นะครับแต่ว่าบ่ค่อยมีหญ้ากินเลย
คุณเชื่อง อืมเอาพี่น้อง ครับเอาไปเป็นพันธุ์เป็นนอเป็นแนวได้เลยตัวนี้เนาะ เป็นแมงว่าใจลูกดีนมก็ดี
ครับผม
ปลายนมแหลมเป็นลิ้นที่ดีแม่เพิ่น นี่คือเบอร์ที่สี่เนาะ
ครับผม ขายออกไปรถ
ครับพี่น้องครับบัดนี้เบอร์ที่ห้าครับบัดนี้ชุดแม่ลูกลูกแม่ ลูกจักเดือนละครับนี่
ลูกประมาณห้าเดือนได้ครับ
ประมาณห้าเดือน ลูกสาวลูกมันบ้านนี่แหล้วเนาะ
ครับผมวัวไทยบ้านเขานี่แหละครับ
แม่ก็ แม่ก็น่าจะตกน้ำเลี้ยงจักหน่อย
ครับ
เออ ลูกตัวใดเพิ่นนอนนี่เนาะตัวนี้เนาะ
ลูกแรกครับผม
ก็ถือว่าให้ลูกงามเติบตัวนี้เนาะ แม่เพิ่นติดเครื่องดำดีด้วยครับ
แม่อยากจอยเนี่ยครับ
จะอยากจ้อยจักหน่อยเนาะ
ครับ
อ่าแขนหน้าขาดำดีด้วยครับแม่เบอร์ห้านี่ราคาเปิดร้านได้ครับ
หมื่นเก้าพันบาทครับผม
อ่าตามราคาครับตามสภาพ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับเอาถือๆครับพี่น้อง
ครับผม
ส่งให้ฟรีภาคอีสานเฮา นี่ครับพักรถคาร่าแล้วส่งไกลๆแทบสิบ่เหลือหมดเลย
<laughs> ส่งวังสามร้อยโลแทบบ่เหลือหมดแล้วครับขาดทุนหมดละ
เออ นี่นะครับเด้อ
เอาไปเลี้ยงเลยครับกินหญ้าเก่งอยู่ครับ
อืม หลังจากขังคอกมากกำลังสิเริ่มปล่อยเกี่ยวเขาแล้วเนาะ
ครับ
ต้องนำเลี้ยงนะครับเด้อจอยๆจากน้อยแม่เพิ่นน่ะแต่ลูกก็บ่ซ้ำจอยไปไหนเนาะ
ครับผม
เอาเลี้ยงอ้วนคือกับกำไรเนาะแบบนี้เนาะ ครับพี่น้องครับบาทนี่เบอร์ที่หกครับ เบอร์หกก็ชุดแม่ลูกลูกแม่คือกันเนาะ แม่ออกสีมุมๆน้ำดำมาครับ
ครับผม
ลูกนี่ สีแดงจึงคืนที่ดีลูกแม่จักเดือนเนาะครับลูกสาวเพิ่นนี่
ลูกสาวประมาณสี่เดือนได้ครับผม
ประมาณสี่เดือน ลูกที่ใดเพิ่นครับ
นายเป็นลูกที่สองครับผม
น่าจะเป็นตัวลูกตัวที่สองเนาะ
ครับผม
แม่นี่สูงหลายปานใดเนาะ
แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบได้ครับผม
แม่สูงอยู่วางร้อยสี่สิบเด้อครับเด้อ
เป็นลูกสาวฮูตันนะครับผม
โอ้ตัวนี้มีใบให้บ่
มีใบให้ครับผม
อืมลูกสาวฮุตตัน ครับชุดเบอร์ที่นี่ครับเปิดราคาหลายเลยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
สองหมื่นเจ็ดพัน พี่น้องครับราคาเบาๆ ครับนี่งัวหลังจากเกี่ยวเขาแล้วก็บ้านนี่ถืองาถือยันนะครับ แม่ลูกก็สิจ้อยเนี่ยแต่ว่าข้อลูกหนาหนาเลยครับ ข้อลูกหนาเล็บดีสีดี แม่เพิ่นก็ติดเครื่องเต็ม โบดหลายหลายครับแม่เพิ่นก็ได้ ข้อแข้งขานี่ดีด้วยครับเด้อทั้งแม่ทั้งลูก นี่ครับ พี่น้องเอาไปเลี้ยงอ้วนขึ้นนะกำไรล้วนนะครับทำนี่ อ๋อมักกะต่อมาเลยครับเด้อ
แม่ก็อ้างไงดีอยู่หรอกครับ
อืมนี่ เบิ่งกันอยู่ตรงไหนตรงหน้านี่เลยครับ แล้วสิไล่ออกจากคอกมาผูก
ผมจะออกจากคอกได้ครับผม
แล้วออกจากคอกมาผูกอะไร เปิดราคาให้พี่น้องนี่เบิ่งเนาะ
เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์เลยครับหากินเอง
เออ นี่นี่ครับ ครับตัวตัวต่อมาครับเป็นแม่ม่านบ่ครับเนี่ย
แม่แม่แม่ท้องครับผม
โอ้แดงงามเห็นไหม เบอร์ที่แปดบ่
ครับผมเบอร์ที่เจ็ดครับ
เบอร์เจ็ดบ่
ครับเจ็ดครับ
เอาเบอร์ที่เจ็ดด้วยครับเด้อนี่ โอ้หางสวย
แม่ท้องครับ
โคนหางไงหางเบี้ยงตัวนี่แหม นมดีอ่าท้องจักเดือนครับ
ท้องประมาณสามเดือนกว่าครับผม
สามเดือนกว่ากับพ่อใด
ท้องครับ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
โอ้ท้องกับเก็บสามหนึ่งท้องสามเดือนกว่า สาวท้องแรกมั้งครับ
แม่นครับผม
ความสูงนี่ร้อยสี่
อยู่มาร้อยสี่สิบบวกครับ
สิบบวกเนาะ
อย่างนั้นลูก
อืมสูงอยู่ว่างร้อยสี่สิบบวกด้วยครับเป็นคุณอ่ะ ข้อเชียงขาครับนี่ก็ถือว่าเป็นงัวดูหมูตัวหนึ่ง สีงามครับนี่นี่นี่
ถ่ายดีครับผม
น้ำใจน้ำลางถ่ายหนาราคาเดี๋ยวใส่ครับเนี่ย
สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับผม
สามหมื่นหนึ่งพัน
ต่อกับเค
นี่
เอฟ สามหนึ่งครับ
เอาพี่น้องครับไปรุ่นเอาเลยครับเด้อกับเคฟสามหนึ่งนี่เพิ่นสิให้ ลูกแม่ลูกผู้แต่ว่าลูกแม่ลูกผู้ ของเคฟนี่งามหมดเลยครับแม่ก็งาม ผู้ก็เป็นพ่อพันธุ์ได้เลย ขอเล็บขาเอา
อย่างนั้นลูก
ท้องสามเดือน ไปรุ่นกินน่องแล้วก็ รุ่นเพียดด้วยครับเด้อ ช่วงท้ายสวยเนาะ สีนี่งาม
ครับผม
อืม
สีดีครับผมอ่างลึกดีครับ
สีดีสีดี ครับเบอร์ต่อมานี่เป็นเบอร์ที่แปดแม่บักใหญ่เด้อครับบาทเนี่ย
ขายขายแต่แม่ครับลูกขายไปแล้ว
เทิงใหญ่เทิงยาวเทิง เทิงสูง เป็นงัวแม่ม่านบ่ครับนี่
แม่ท้องครับผมแม่ท้อง
จักเดือนครับ
หกหกเดือนครับผม
ท้องหกเดือนกับพ่อได้ครับ
ตัวนี้ท้องหกเดือนครับเป็น บ่มั่นใจพอนะครับเดี๋ยวค่อยเมืองใบอีกเท่านึงครับผมมันมีใบอยู่ครับผมครับผมมีใบมีหลอดอยู่ครับ
แต่แต่ว่ามีมีใบยนบ่ มีใบมีหลอดอยู่ครับหลายหลายใบกันเลยจำบ่ได้
ครับครับค่อยเมืองใบอีกเท่านึง ครับมันหลายใบ
อืม สูงได้ไหมนี่เนาะ
ครับลูกสาวเพิ่นขายแล้วครับ
สูงหลายไปเลยครับเนี่ย
ประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดบวกครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดลูกในท้องลูกตัวที่
ตัวที่สองครับนี่ครับลูกแรกเพิ่นครับนี่
ที่สอง อ๋อลูกแรกคือมีบ่
นี่ครับลูกแรกเพิ่น
โอ้ยลูกแรกก็อยู่นี่บ่
นี่แหละครับลูกแรกเพิ่น
แต่ว่าขายแล้วมันบ่
ลูกแรกขายไปแล้วครับ
ไปเบิ่งลูกเพิ่นก่อนครับพี่น้องบ้านเนี่ย ว่าเพิ่นให้ลูกได้ซ้ำใด วันนี้บ่
แม่นครับแม่น
ปื้อลูกไหม <laughs> โค่นหางนี่แม่มสวยเลย ลูกสาวเพิ่นเด้อครับนี่นี่ลูกแรกเพิ่นมาลูกพ่อใดครับนี่
ลูกเคฟสามหนึ่งครับลูกสาวเพิ่นนะครับ
นี่แหละครับการส่งลูกเพิ่นน่ะแหมสวยสวย
ครับ ลูกสาวเพิ่นขายไปแล้วครับ
ราคาเท่าไหร่เนาะสำจำงามสิเนาะ
ขายไปสามสิบสองครับ
สามสอง
ครับผม
เด็ด เอา มาลุ้นตัวในท้องนี่เนาะ
ครับผมรุ่นเดียวได้ทองแม่เพิ่นนี่ละยังนะลูก
งามซ้ำใด นี่ เออถือว่าแม่นี่ก็ให้ลูกเก่งเนาะให้ลูกงามสมสมโตเนาะ
ครับผม
แม่เพิ่นโตใหญ่
อย่าไปฝึกกันยังเขาขาไป
โอ้เต่านมแม่
อย่าไปลูกไป
เต่านมใหญ่
นมไข่แล้วครับนมไข่แล้ว
อืมเอาไปรุ่นไปรุ่นเอา
ครับนมมันไข่แล้ว
ติดเครื่องเต็มนะครับนี่มึงบาดยางนี่ครับเด้อยางดียางดีราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นหกพันบาทครับผม
สองหมื่นหกพัน ได้แม่ใหญ่ๆยาวๆสิครับ เอาไปเป็นแม่บอกได้ครับเห็นลูกแล้วเนาะหันเนาะ ลูกเพศเมียลูกตัวแรก งามครับให้ลูกงามลูกดีอ่าเพิ่นก็ตูนนุ่นดีเด้ ครับ นี่คือเบอร์ที่แปดเนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องครับเบอร์ที่เก้าเด้อครับเด้อ เป็นงัวสายหู แล้วครับบานเนี่ย โอ้หูยักษ์งามเท่านี้ไหม
หน้าตาดีครับผม
เอาพี่น้องเอฟ ซี ท่านไหน ถามหาสายหูแต่ว่าตัวนี้ ก็สิขาดน้ำเลี้ยงเพราะว่าขังคอก
ครับไปเลี้ยงให้อ้วนเอาครับผม
ขังคอกแล้วก็หัวตะออกมาปล่อย <laughs> ว่างัวหอยบีนี่น่าจะ
หลายตัวครับหาให้กินไม่ไหว
ยี่สิบสามสิบกว่าตัวเนาะ หา หาหัวอาหารให้กินมาไหวครับก็เอาธรรมชาติ
กินตามธรรมชาติแบบบุฟเฟ่ต์เลยครับ
อ้าว จอยจากหน่อยจักปีครับตัวนี้
เข้าสองปีครับผม
เข้าสองปีความสูงเลยครับท้ายอ่ะ
ประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกครับ
เอาร้อยห้าสิบห้าบวก เปิดราคาพี่น้อง
เปิดสองหมื่นหนึ่งพันบาทครับผม
ให้ สองหมื่นหนึ่งพันครับสายหูเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นบตีว่าจอย นี่ครับ สองหมื่นหนึ่งพัน
มันทับได้เหรอนะครับ
จอยจอยสิอ้วนขึ้นเป็นกำไรเล่นบ่
นั่นครับผมขายเนื้อก็บ่ขาดหรอกครับ
นี่ เออ
สองหมื่นหนึ่งพัน
สองหมื่นหนึ่งพันครับโอ้หายากเด้อครับพี่น้องเด้อ อ้วนขึ้นมานี่กล้ามได้ซุ้มนี่เนาะ
แม่นครับ
นี่อ้วนขึ้นมาแม่นลูก
มันขาดน้ำเลี้ยงช่วงฝนว่าหันละครับ
แม่นลูกพ่อได้สายได้เลยนี่
บ่มั่นใจว่าลูกพ่อได้ใส่ได้นะครับ
โอ้
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นก็บอกว่าลูกเป็นลูกของดวงตะวันนะแต่ว่ามันบ่มีใบมีหลอดไหมครับ
ด้นดน อืม บ่ได้อ้างอิงเนาะ
ครับบ่ได้อ้างอิงครับผม
เอา ราคานี่มักกะโทรมาครับ
ครับ
เอาไปเลี้ยงไปขุนขึ้นอ้วนมานี่กะ แม่นกำไรเลยเนาะ
ครับ
อ๋อ
เนื้อก็ถึงอยู่ครับ
<laughs>
<laughs> สองหมื่นหนึ่งพันบาท
สองหมื่นหนึ่งพัน ครับพี่น้องครับมาเบิงสาวน้อยรุ่นๆเบอร์ที่สิบครับอ่าแบบสีใหม่ๆเลยเนาะ
ครับผม
สีใหม่ๆสีแดงติดดำนะครับติดด้วยบักตาลนั่นแหละ ด้วยบักตาลสุก จักเดือนครับนี่
ประมาณเก้าเดือนสิบเดือนได้ครับ
เก้าถึงสิบเดือนโอ้น้ำลางไหม
ลูกสาวช็อกโกแลตครับผม
ลูกสาวช็อกโกแลตประมาณสิบเดือนความสูงน่าจะชนร้อยสามอยู่ดอกเนาะ
ครับผมร้อยสามสิบบวกอยู่หรอครับ
อืมเอาร้อยสามสิบเป็นนี่แหละพี่น้องอ่า ราคาเขาเปิดสำไหนครับเนี่ย
สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับผม
สองหมื่นหนึ่งพัน
ส่งฟรีสบายอีสานครับ
บัดนี้พี่น้องหันอยากได้ตัวนี้ด้วยครับเด้อ ลักษณะดินเด่นเพิ่นสีงามครับแล้วก็น้ำล่างเพิ่นดี ย่อยหยดๆเลยครับนี่ ไปเลี้ยงดีๆอ้วนๆหนาๆนี่เฟี้ยนมน้ำนมน้ำเนาะซุมนี่เนาะ
ครับหนังหนาครับครับ
ย่ำยาง หนังหนาดีไหม ราคานี่ก็ต่อรองได้อยู่ดอกพี่น้อง พอเล็บมาพาพี่น้องเบิ่งจักหน่อย เล็บดีข้อดีครับ โอ้หนังหนาเลยพี่นี่เนาะ
หนังหนาดีครับ
หนังหนาหนังหนาพี่น้อง
แม่เพิ่งก็ใหญ่ครับแม่เพิ่งก็สูงร้อยห้าสิบบวกครับ
ใช่ใช่ใช่ นี่หนา เอายางนี่บัดยางนี่ครับเด้อ
เป็นเชือกแล้วครับผูกล่ามได้สบายครับ
อืม แม่บอกเลยสบายสบายเลยเนาะ เดี๋ยวนี้น้ำ นี่เบอร์ที่สิบเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตรงรางงามครับน้ำรางดี
ครับถ่ายยังไว้นี่แหละ
นี่น้ำเนี่ยหยดๆ <laughs> มันขึ้นนี่เนาะ
เขากำลังขึ้นครับผมเพิ่งพิสัตมือนี้แหละครับ
โอ้พี่น้องเบิ่ง เพื่อนได้ไปเตรียมทับเด้อนี่นี่นี่พ่อพ่อเอาเด้อครับนี่
ไม่ได้ได้ไปทับเลยเลยครับมืออื่นทับเลยเลยครับ
เอาไปทับเลยเนาะ
ครับผมมืออื่นทับเลยเลยครับนี่
เบิ่งเราสั่งเลยนะครับเด้อตัวนี้เบอร์ที่สิบเอ็ดบ่
ครับผม
เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ครับแม่บักไง
ลูกผูเลยครับ ลูกผูครับ
ลูกผูบ่
ครับ
ชุดแม่ลูกลูกผูครับบานเนี่ย
สามารถทับได้เลยครับตัวนี้
แม่นี่สูงครับ ตัวทับตัวต่อไปนี่เอาเคฟเซโรดนี่
ครับผม
เป็นตัวแม่แท้ มันต้องสลับให้ไหม แม่เพิ่นสูงคักด้วยเนาะ
สูงมาร้อยหกสิบได้ครับแม่เพิ่น
แม่ระดับร้อยหกสิบครับ
สีดีพร้อมครับ
สีงามอีกต่างหากครับพี่น้องหนางามนี่เนี่ยหนานุ่นตูนดีครับนี่ แม่เพิ่นติดโค้งสร้างมาเนาะ ติดโค้งกระทบมาจากหน่อย
ติดลูกกระทบเนี่ยครับ
อืม บัดนี้ลูกชายจักเดือนครับ
ใช่กับวันห้าเดือนได้ครับห้าเดือนหกเดือนได้
อ่าเดือนหกเดือนลูกตัวใดเพิ่น
ลูกลูกตัวนี้เป็นลูกตัวแรกครับผม
ตัวแรกตัวที่สองพี่น้องทับออกกำลังขึ้น
ครับ
บัดนี้
ก็น่าจะทับได้มือนะครับ
เอาไปทับรถนี่เนาะ
ครับ
นุ่มดีเบิ่งเบิ่งพี่น้องน้อยหยดหยดอยู่ เบิ่งน้ำเลยครับนี่ขึ้นแล้วอ้าวเบิ่งศพจังหวะเลยวะ ถ่ายศพจังหวะพอดีก็ขึ้นเลยราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นห้าพันบาทครับผม
นี่พี่น้องสามหมื่นห้าพันเอาไปทับเลย รุ่นลูกโตต่อไปเป็นโต แม่แท้ พอเก่งๆใส่เขารถครับมักตัวใดโอ้แดดออกมาแล้วพี่น้องบัดนี้ข้อขาเล็บดีดี แดงสูงทั้งได้ไหมนี่ เงาโครงสร้างดีโครงสร้างไง นี่ครับอืม อนาคตดีครับ เป็น ทับเลย
นั่นละเราออกหน้าปุ๊บ
มาเบิ่งเบอร์สิบสองโอ้ยกำลังเรียกกันพอดี <laughs> เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่บ้านเนี่ยแต่ว่าสีนี่เด็ดขนาดเลยครับ โอ้สีนี่ บ้านเอาสีมาเท่าไอ้ตัวนี้แม่เพิ่งทายครับ ทายหน้าหนาบานๆเลยแม่นี่ลูกสาวเพิ่นนี่เนาะ
ครับ
แม่ก็อ้างดี เบอร์สิบสองเลยเนาะ
ลูกสิบสองครับผม
นี่ลูกพ่อได้ครับ
ลูกฮุตตันครับผม
ลูกสาวคนตันจักเดือนครับ
ประมาณหกเดือนกว่าครับผมหกเจ็ดเดือนนะครับหกถึงเจ็ดเดือนครับผม
หกเดือนกว่า อ่าหกถึงเจ็ดเดือนด้วยครับลูกสาวเพิ่นนี่ความสูงกับบางร้อยยี่สิบห้าเนี่ยประมาณนี้ครับนี่ ถ่ายงามครับถ่ายงามขนาดเลยนี่ เบิ่งนี่ครับนี่อุ้ยวนหาง เอเลียนเลยครับสีนี่ เด็ดขนาดเลย ส่วนแม่สูงหลายไปเลยครับแม่
แม่ประมาณสูงประมาณร้อยสิบเจ็ดได้ครับ
แม่นี่วางร้อยสี่สิบเจ็ดด้วยครับเด้อเป็นงัวทรงสี่เหลี่ยมแม่นี่ ให้ลูกดี
แม่กับนางามครับผม
อืมบัดนี้ลูกตัวนี้ลูกตัวที่ไหนครับ
นายเป็นลูกตัวที่สองครับ
เป็นลูกตัวที่สองเอาน้ำใต้น้ำล่างอ่างดีครับแม่นี่ นะครับย้อนโอนโตนอยู่ครับ นมเนิ่มติดเครื่องดำลูกนี่เด็ดๆเลยครับ ราคาซ้ำใดเนาะครับ
สี่หมื่นสามพันบาทครับผม
เปิดไว้สี่หมื่นสามพัน นี่พี่น้อง นี่นี่ลูกสาวเพิ่นเบิ่ง สี่หมื่นสามพันในลูกงามๆเลยครับหัวพันในฟังสิปรุงเขาติดปีเนาะพี่น้องได้ไปไปแต่งเขาเลยเนาะ
ครับผม เฮ็ดเขายังได้อยู่ครับเฮ็ดเขายังได้อยู่
ข้อขาเล็บดีด้วยครับเด้อนี่ หนาๆเลยท้ายนี่
สีดีครับผม
สีนี่เจ็บๆเลย <laughs> ซ้ำๆครับแดงซ้ำๆหน้าแม่ก็งามเนาะ
ครับผม
หน้าแม่งามตูนนู่นดีครับนี่ ครับแม่นี่ให้ลูกถือว่าคักอยู่เด้อครับนี่ บนช่วงล่าง อืมสวยเลยครับแม่นี่เอาราคานี่ต่อรองได้เด้เนาะ
ต่อรองได้ครับผม
ราคาต่อรองเลยภาคอีสานเฮาส่งฟรี นี่ครับได้ๆงามๆเอาครับมื้อนี้ของหอยวิเด็ดๆหลายคู่หลายโคมหลายโต เนาะครับเนาะ
ผม
มีทั้งเกิดสิบ
สิบสองโคมครับผม
สิบสองกันบ่
ครับผม
สิบสองกับเบอร์นี้เนาะโอ้เบอร์สิบสองเด็ดเลยครับนี่ เอาครับพี่น้องหางัวไปเลี้ยงเด้อครับหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วมองเลี้ยงเบิดบ่อยากเนาะ คือจากได้งัวแม่ลูกอ่อนแม่ม่านกะ น้ำหอยวิมีสุใส่เลย ราคากะ ตามสภาพเนาะหอยวิเนาะ
ครับผมตามสภาพครับผมจ้อยขายตามจ้อยนะครับ
อ่า อ้วนนะขายตามอ้วนนะ
ครับผม
ให้พี่น้องเลือกได้ ถ่ายคลิปครับป่ะเนี่ย
ครับผมถ่ายคลิปกับมีอย่างก็โทรมาติดต่อครับผม
อืม
ถือคือแพงก็คุยกันครับผม
ครับ
ต่อรองได้ทุกตัวครับ
ครับผม ครับพี่น้องครับขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องสุขุมสุขคนนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเบิ่งกันให้จบแล้วครับเนาะ มาของดีๆงามให้น้ำหอยเวีย กับพ่อกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะหอยวิเนาะ
ครับผม
คลิปนี้ผมอนันต์ ออนทัวร์หอยวิสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ